เตรียมกระเป๋าให้พี่ใช่ไหม
Yeah. Come together. Baby, what the
อืมเจเดนจะไปโรงเรียนปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วยลูก วันนี้เจเดนไปโรงเรียนวันสุดท้ายก็หยุดโรงเรียนแล้ว ใส่ใส่ backpack ดีๆหน่อยสิ วันนี้จะพาเอรอนไปตัดผมด้วยใช่ไหม
No,
เอรอนจะไปตัดผม
mommy. No.
ไหนรถโรงเรียนมายัง วันนี้เจเดนไปโรงเรียนครึ่งวัน มาเที่ยงครึ่ง เที่ยงยี่สิบ
No.
ใครสนใจก็มาซื้อเด้อพี่น้องบ้านหลังนี้
I know we go
ราคามันลงแล้วตอนนี้เหลือเจ็ดแสนห้าตอนแรกแปดแสนห้า
Get the ball. You wanna get the ball with me?
No.
What? Why?
มัมมี่ไม่เตะบอลตอนเช้านะมัมมี่ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
Baba to get the ball with you kick a what?
No, mommy don't want to open garage.
Mommy, no. I never get.
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สบายดีกันบ่คะพี่น้องข่อยก็สบายดีค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยอันสิเว้าสู่ฟังข่อยจำมื้อผิดพี่น้องข่อยคิดว่าลูกข่อยเลิกโรงเรียนเที่ยงครึ่งมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าอันไปมื้อสุดท้ายนะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นมื้ออื่นพุ่นพี่น้องมื้อสุดท้ายพาเจแอรอนออกไปเล่นอยู่ข้างนอกตั้งแต่ห้าโมงครึ่งนะพี่น้องตอนเช้าเนาะจนบ่ายโมงก็บ่เห็นมาพี่น้องจำมื้อผิด อันไปบอกผัวว่า อันฉันรอเจเดนตั้งแต่เที่ยงบ่เห็นมาว่าซั่นผัวว่ามันบ่แม่นมื้อนี้มื้ออื่นว่าซั่นผัวว่า <laughs> ไอรอนให้อย่าเข้าข้างในข้อยก็บ่พามันเข้าพี่น้องเพราะว่าข้อยคิดว่าอันเจเดนสิเลิกโรงเรียนย้านมันคาดกันนะพี่น้อง ชงชาเย็นกินจ้ะพี่น้องว่าสิกินกาแฟว่ากินแล้วมื้อเช้านี่บ่คิดอยากนะอันชงชาเย็นกินเนาะสบายกันดีบ่คะพี่น้อง อันเป็นจั่งใดแหน่เนาะทางเมืองไทย อัน มีอัน อันคนเพิ่นอยากรู้เนาะจ้ะเนาะว่าอันเฮ็ดจั่งใดอันฝรั่งจั่งสิเปย์เราจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง อันก็เว้ายากเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดเขาสิเปย์ <laughs> ถ้าเขาสิเปย์พี่น้องเขาเปย์ตั้งแต่ครั้งแรกที่พ้อกันแล้วล่ะจ้ะอันถ้าเขาสิเปย์เนาะจ้ะเนาะ เป็นหยังเขาคือบ่เปย์เฮาจั่งซี้นะพี่น้อง ประเด็นก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ <laughs> ประเด็นก็คือว่าเขาบ่มีเงินพี่น้อง อันรายได้เขาบ่เพียงพอที่จะมาเปย์เฮานะพี่น้อง เขาก็เลยบ่เปย์เฮาเนาะ <laughs> คือรายได้เขาอาจจะบ่พอใช้จ่ายนะพี่น้อง มันก็เลยอาจจะบ่ถึงแบบว่าเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นซี้นะพี่น้อง เพราะรายได้มันก็แค่ว่าเลี้ยงเจ้าของได้นะพี่น้องบ่พอ
Oreo.
เดี๋ยวมามีเอาให้นะ ครับ มันบ่มีพอสิไปเลี้ยงคนอื่นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง นี่คือสาเหตุเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่า มีเงินรวยแต่บ่บ่เปย์เฮาก็มีพี่น้อง ก็คือว่าเขาขี้งกขี้เหนียวล่ะพี่น้อง <laughs> ก็คือว่าอันสองหลักใหญ่ๆนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ อันสองสาเหตุใหญ่ๆนี่ล่ะจ้ะที่ว่าเขาบ่เปย์เฮาเนาะจ้ะเนาะ ยุคสมัยนี้ยุคข้าวยากหมากแพงอะนะพี่น้อง อันผู้ใดที่ว่าได้ฝรั่งเปย์นี่โอ้ยจะแม่นโชคดีจ้ะพี่น้องโชคดีหลาย โชคดีแรงยุคข้าวยากหมากแพงนะ เจออันฝรั่งเปย์นี่ทำบุญมาหลายเติบอยู่พี่น้องจั่งได้อันผู้บ่าวเปย์เนาะ <laughs> ถ้าสิให้แบบว่าเขาเปย์เฮานี่ก็มันก็ยากเติบอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะจักสิสาเหตุหลักๆก็คือว่าอันเขาบ่มีพร้อมเปย์นี่ล่ะจ้ะ <laughs> ข้อยก็บ่รู้ว่าสิช่วยจั่งใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเงินเขานะจ้ะพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับเขาอยากให้เฮาหรือบ่ให้จั่งซี้นะจ้ะ ถ้าเขาฮักเฮาเพียงพอถ้าเขาฮักเฮามากพอนะเขาก็อาจจะให้เฮาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเขาฮักเฮาอยู่แต่ว่าเขาบ่มีให้เฮาเขาก็บ่เปย์เฮาจ้ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะอันมื้อนี้ก็มาคุยเล่นคุยหัวกันเด้อจ้ะเด้ออย่าซีเรียสเด้อจ้ะเด้อเว้าสู่กันฟังเนาะว่าเป็นหยังฝรั่งจั่งบ่เปย์นะจ๊ะก็นี่ล่ะจ้ะก็อาจจะรายได้บ่เพียงพอที่จะมาเปย์คนอื่นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอันก็สิเว้าสู่ฟัง ขนาดคบผู้บ่าวคนไทยแล้วเขายังบ่เปย์เฮาพี่น้อง อันอย่าสิมาฟาดฟังกับฝรั่งหลาย <laughs> อันข้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อข้อยคบกับแฟนน่ะพี่น้องสิบเอ็ดปี ผู้ชายบ่เคยเปย์ข้อยเลยพี่น้องสิบเอ็ดปีน่ะ อันแบบผู้ชายประเภทว่าระบบเสยน่ะพี่น้องแบบบ่เปย์อันแต่ข้อยก็คบพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะข้อยฮักเขาหั้นล่ะพี่น้องข้อยก็บ่ได้คิดว่าสิไปเอาเงินนำเขาหั้นล่ะจ้ะแต่เขาก็บ่เปย์ข้อยเนาะข้อยก็เนาะแต่ว่าข้อยก็คบนะข้อยบ่ได้คบเพื่อว่าอยากให้เขาเปย์นะจ้ะพี่น้อง เพื่อว่าความดีเราสิเอาชนะใจเขาได้จั่งซี้นะพี่น้อง แต่มันบ่แม่นพี่น้อง อันนี้คืออันเว้าเรื่องผู้บ่าวไทยสู่ฟังเด้อจ้ะเด้ออันผู้บ่าวเก่าข้อยข้อยสิเว้าสู่ฟัง ผู้บ่าวแฟนเก่าข้อยน่ะพี่น้องเลาเป็นคนแบบเป็นคนเงียบ เป็นคนบ่ค่อยปาก เป็นคนเว้าน้อย แต่ว่าเจ้าชู้พี่น้อง แล้วก็ คบกันมาแบบว่าบ่มีอนาคตนะคือว่าบ่มีบ่มีวางแผนนำกันว่าสิอยู่กันจั่งใดสิคบกันจั่งใดก็คือว่าคบไปเรื่อยๆพี่น้องก็คือว่าถ้าโตบ่ถิ่มอ้ายอ้ายก็บ่ถิ่มโตประมาณนั้นพี่น้องก็คือบ่มีแผนว่าสิแต่งงานบ่มีแผนว่าสิอยู่นำกันบ่มีหยังพอข้อยเว้าว่าอยากแต่งงานจั่งซี้นะพี่น้องคบกันมาแปดเก้าปีแล้วก็บ่แต่งจั่งซี้อยากมีลูกจั่งซี้ก็บ่เอาก็เสยบอกหยังก็เสยจั่งซี้นะขนาดเขาบอกว่าเขาบ่เอาค่าสินสอดจักบาทเลยแค่ว่าให้ผู้ใหญ่รับรู้ผูกข้อไม้ข้อมือจั่งซี้เลาก็บ่เอานำพี่น้องเลาก็เสยจั่งซี้นะขนาดว่าค่าสินสอดบ่มีก็ยังบ่เอาจั่งซี้นะอันเจ็ดแปดปีที่คบกันมานี่บ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยจั่งซี้นะมันเฮ็ดให้ข้อยแนมบ่เห็นอนาคตกับเขาน่ะเหมือนเขาคบเราแบบว่าเล่นๆซื่อๆนะจ้ะพี่น้องแต่ตอนนั้นเราก็ฮักเขาเนาะก็มองข้ามไปเบิดนะพี่น้อง <laughs> อันฮักเขานะพี่น้องเฮ็ดหยังเขาอันใดบ่ดีก็เห็นอยู่แต่ก็มองข้ามคือจั่งเรื่องผู้หญิงนี่ก็เห็นอยู่ก็มองข้ามเพื่อว่าจะเอาความดีชนะใจเขานะพี่น้องแต่ว่ามันมันใช้บ่ได้เด้อพี่น้องกับบางคนน่ะแต่บางคนอาจจะใช้ได้เนาะแล้วเขาจะบ่พาเราน่ะไปโลกของเขาพี่น้องเขาจะแบบแอบคบเราคนเดียวโดยที่ว่าบ่ให้คนใดรู้พี่น้องบ่ให้ไผรู้แม้แต่เพื่อนฝูงเขาก็บ่รู้ก็คือโลกของเขานี่เราบ่เห็นเลยนะพี่น้องโลกของเขาก็คือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องจั่งซี้นะหรือว่าเป็นหมู่พวกเขาจั่งซี้หรือว่าเพื่อนร่วมงานไผก็ช่างก็มันคือโลกความจริงของเขานะพี่น้องเขาจะบ่พาเราไปตรงจุดนั้นพี่น้องแต่ตอนนั้นข้อยก็บ่ได้คิดตรงจุดนี้พี่น้องข้อยก็คิดแต่ว่าอันคบกันสองคนก็แค่ว่าฮักกันสองคนบ่สนใจโลกของเขาบ่สนใจคนอื่นซี้นะพี่น้องแต่ผู้ใดเจอเหตุการณ์คือข้อยจั่งซี้พี่น้องถอยออกมาเลยเด้อบ่ต้องไปคบให้เสียเวลาเสียเวลาเสียโอกาสคนอื่นนะพี่น้องแบบแทนที่เราสิพ้อคนอื่นเราก็บ่พ้อคนอื่นเพราะว่าเราอั่นเราก็ยังมาติดอยู่กับเขาจั่งซี้นะเพราะว่าแบบอยากเลิกอยากอยากเลิกอยู่พี่น้องแต่มันเลิกบ่ได้เพราะว่ามันยังฮักเขาอยู่จั่งซี้นะพี่น้องมันก็เลยเลิกบ่ได้พอถึงจุดจุดหนึ่งมันสิย่างออกมาเองคือข้อยนี่พี่น้องข้อยสิเดินออกมาโดยที่ว่าข้อยบ่ได้เสียใจแบบมากมายนะแต่เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันน่ะข้อยเสียใจซ้ำๆซากๆนะพี่น้องแต่ว่าข้อยพยายามมองข้ามนะพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้อยเจอมานะพี่น้องกับแฟนคนเก่าเนาะแต่ข้อยก็เอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่นะพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นเรื่องผู้หญิงนี่แหละเรื่องที่ว่าเขาบ่พาไปโลกของเขานั่นล่ะจ้ะพี่น้องก็คือว่าเขารู้จักเราคนเดียวจั่งซี้นะเขาบ่อยากไปแนะนำให้หมู่เขารู้จักบ่อยากไปแนะนำให้ญาติพี่น้องเขารู้จักบ่อยากแนะนำให้ไผรู้จักเราจักคนจั่งซั้นพี่น้องแต่ว่าข้อยก็ตอนนั้นข้อยก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังข้อยก็คิดบ่ได้พี่น้องข้อยอั่นปึกหลาย ความรักทำให้คนตาบอดเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็พยายามสิถอยหลายรอบแล้วพี่น้องแต่ถอยออกถอยออกบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าอันมันยังฮักอยู่นะพี่น้องมันยังทำใจบ่ได้นะพี่น้องข่อยก็เลยเข้าใจคนอื่นที่ว่าแบบถึงเขาบ่ดีก็ยังฮักยังคบอยู่ก็เพราะว่ามันยังทำใจบ่ได้พี่น้องประเด็นก็คือว่าอันยังบ่ทันได้เบิดบุญเบิดกรรมต่อกันถ้าเมื่อใดเบิดบุญเบิดกรรมต่อกันมันสิย่างออกมาแบบว่าบ่ได้เสียใจมากนะพี่น้องข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังข่อยคือยอมคบอยู่แนวนั้นเนาะทั้งที่ว่าเขาแบบว่าบ่ได้เปิดเผยเฮาจั่งซี้นะพี่น้องแอบคบเฮาจั่งซี้นะข่อยพยายามมองแบบบวกนะพี่น้องว่าโอ๊ยเดี๋ยวสักมื้อหนึ่งก็คงสิได้ไปอยู่โลกของเขาอะนะพี่น้องจนว่าแบบว่ามันไปบ่ได้แล้วพี่น้องข่อยเห็นข่อยอั่นทำใจบ่ได้หลายสิ่งหลายอย่างเรื่องผู้หญิงนำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องข่อยก็เลยเฮ็ดให้ข่อยตัดสินใจง่ายในการที่ว่าเดินหันหลังออกมาเลยพี่น้องโดยที่ว่าบ่มีการคุยกันบ่มีการบอกกันบ่บ่มีการถามอิหยังกันเลยก็หันหลังออกมาเลยข่อยรู้ว่าเลาอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะจ้ะพี่น้องข่อยก็เลยแบบข่อยหันหลังให้เลาโดยการที่ว่าอั่นบ่คุยอิหยังพี่น้องเลิกกันแบบว่าระบบเงียบอะพี่น้องเลิกเลิกกันแบบเงียบอะพี่น้องแบบบ่คุยกันบ่มีการเว้าบ่มีการแบบอิหยังทั้งนั้นเลยพี่น้องคือข่อยตัดสินใจคือข่อยไปแล้วข่อยบ่เอาแล้วจั่งซี้นะแต่ว่าเลาก็บ่ตามบ่ง้อบ่โทรบ่หยังข่อยพี่น้องมันเลยเฮ็ดให้ข่อยตัดใจได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะพี่น้องถ้าเลามาง้อข่อยแล้วมาตามข่อยนิดนึงน้อยๆก็อาจจะกลับไปได้นะพี่น้องเผอิญว่าเลาก็เฉยไปเลยนะมันเลยเฮ็ดให้ข่อยตัดสินใจได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเดินออกมากับมันบ่แม่นคู่กันนะพี่น้องถ้าเกิดว่าคบกันมาสิบปีก็อาจจะได้เลิกกันเนาะมันบ่แม่นคู่กันบางคนเจอแค่สองสามอาทิตย์ก็ได้แต่งงานกัน <laughs> แล้วเนาะมื้อนี้เอาเรื่องอันผู้บ่าวเก่ามาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะว่าข่อยคบเลามาประมาณสิบเอ็ดปีข่อยบ่เคยได้เงินจากเลาจักบาทเลยเลาบ่เคยเปย์ข่อยเลยจ้ะพี่น้องแบบสิบเอ็ดปีก็คบกับเพิ่นเนาะอันลูกก็เริ่มให้เริ่มกวนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอันคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าอันขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เขามาให้กำลังใจทุกๆคลิปเลยค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ